ทุกอย่างในโลก คือธรรมะทั้งหมด ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ มันไม่ใช่ดีหรือชั่ว บุญหรือบาป สวรรค์หรือนรกใดๆทั้งสิ้น แต่มันคือธรรมะ ที่มีผลเป็นทุกข์ หรือไม่ทุกข์ ต่างหาก ทุกข์ก็รู้ไม่ทุกข์ก็รู้ สองอย่างเท่านั้น และสิ่งสองอย่างนี้ก็มีอยู่ในจิตของทุกชีวิต ทุกคน ทุกเพศทุกวัย เราทุกข์ เพราะเรายึดถือในรูปร่างกายตัวตนนี้ว่าเป็นตัวเราและของเราเท่านั้น ขณะใดที่จิตเราไม่ได้ยึดในตัวเราหรือของเรา มันก็ไม่เห็นจะทุกข์เลยจริงไหม เช่นตัวผู้อื่นของผู้อื่นเสียหาย จะเป็นอย่างไรก็ตามทำไม เราจึงไม่ทุกข์ล่ะ หากมีตัวเราของเราเป็นอะไรไปทำไม จึงเกิดทุกข์ขึ้นได้ เห็นหรือยังว่า ทุกข์เกิดจากอะไรมันเกิดขึ้นได้เพราะมีตัวเราของเราจริงไหม แล้วรูปร่างกายนี้มันเป็นของเราจริงหรือ ถ้าเป็นของเราจริงๆ ทำไมคนที่ตายแล้วจึงไม่สามารถเอาตัวเรา คือ ร่างกายนี้ไปได้ด้วยเล่า ทั้งทรัพย์สมบัติต่างๆก็เช่นกัน พอตายแล้วไม่เห็นใครจะนำไปได้ด้วยแม้แต่อันเดียว ทิ้งไว้กับโลกนี้หมด ทั้งๆที่ หามาด้วยความยากลำบาก ขณะมีชีวิตอยู่ก็แหนหวง เมื่อมีชีวิตอยู่มันก็เป็นของเราขณะหนึ่งเท่านั้นพอตายก็หมดสิทธิ์ทุกอย่าง ดังนั้น จงยอมรับความจริงเสียว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่ของเราเลยแต่ เราต่างหากที่เป็นของโลกอย่างแท้จริง จงรู้ความจริงแต่อย่ายึดความจริง ทุกชีวิตเกิดมาเพื่อตายในที่สุดเท่านั้นเอง จงมีแต่ความบริสุทธิ์ใจ จริงใจ ต่อทุกชีวิตเถิด วิธีเดินจงกรม ที่ทำให้เกิดสมาธิได้จริงๆ ในวงเล็บ มีบุคคลผู้หนึ่งตั้งใจทำได้ผลภายในสามวัน หนึ่ง ให้หยุดยืน โดยให้เท้าทั้งสองชิดกันเสมอกัน เอามือทั้งสองไขว้กันไว้ ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ แล้วแต่ถนัด ทำตัวให้สบายสบาย สอง หลับตาลง น้อม นึก ให้รู้สึกชัดแก่ใจว่ากำลังยืนอยู่ พร้อมทั้งกำหนดท่องเบาๆว่า ยืนเป็นรูป รู้สึกเป็นนาม หรือยืนหนอ ยืนหนอ ยืนก็รู้ก็ได้ จนรู้สึกชัดในจิตจริงๆ จะกำหนดอะไรก็ได้ ไม่จำกัด สาม แล้วก็กำหนดบอกกับตัวเอง สอนตัวเองว่ากำลังจะเดิน แล้วก็เริ่มต้นเดิน สี่ ให้ยกขาขวาขึ้นช้าๆ พอยกขาขึ้นก็กำหนดว่าเกิดขึ้น หยุดทำ ความรู้สึกว่ายกขาขึ้น แล้วค่อยๆเหยียดเท้า ก้าวไปข้างหน้าช้าๆ ขณะก้าวเท้าก็กำหนดว่าตั้งอยู่ ตั้งอยู่ น้อมความรู้สึกให้รู้ชัด ในช่วงเท้าที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าช้าๆ จนสุดช่วง แล้วค่อยๆวางเท้าลง พอเท้าเหยียบพื้นทั้งหมด คือหมดช่วงก้าว ก็กำหนดว่า ดับไป คือน้อมให้เห็นช่วงก้าว ตั้งแต่เริ่มยก จนถึงเหยียบลง เป็นสามจังหวะ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เหยียบหมด ดับไป ตั้งอยู่ เกิดขึ้น ยกรู้ ก้าวรู้ ลงรู้ เหยียบรู้ ห้า ต่อไป ก็ยกขาข้างซ้ายบ้าง ขณะยกขึ้น ก็กำหนดเกิดขึ้น หยุดรู้ พอเหยียดก้าวไปข้างหน้า ก็กำหนดว่า ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ สุดช่วงขา หยุดรู้ ค่อยๆวางเท้าลง จนเหยียบพื้นหมดฝ่าเท้า กำหนดว่า หมดไป พร้อมทั้งน้อมให้เห็นการหมดไป ในแต่ละช่วงเท้าที่ก้าว การยกถึงเหยียบในแต่ละก้าว ให้ทำไปช้าๆ สำคัญต้องให้ชัดถึงใจจริงๆในทุกๆก้าว หก พอสุดทางเดิน ให้วางเท้าก้าวสุดท้ายลงให้เสมอกัน ในท่ายืนตรง เท้าชิดกันนั่นแหละ จากนั้นก็ทำความรู้สึกในท่ายืน พร้อมทั้งกำหนดว่ายืนก็รู้ ยืนก็รู้ ยืนก็รู้ จนใจชัดในรูปยืนจริงๆ เจ็ด บอกสอนตัวเองอีกว่า จะหันหลังกลับ พร้อมทั้งทำความรู้สึก รับรู้ว่ากำลังจะหมุนกลับ ค่อยๆหมุนตัวกลับช้าๆ พร้อมกำหนดท่องเบาๆด้วยว่า กลับก็รู้ กลับก็รู้ จนกลับเสร็จ ในรูปท่ายืนตรงเท้าชิดกันอีก ก็กำหนดว่า ยืนก็รู้ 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 ให้ชัดในรูปยืนอีก พอใจชัดในรูปยืนแล้ว ก็ทำความรู้สึกว่าจะเดินต่อไปอีก กำหนดบอกกับตัวเองว่าจะเดินก็รู้ จะเดินก็รู้ จะเดินก็รู้ แปด จากนั้นก็กำหนดรู้การยกขาที่เก้า ทั้งซ้าย ขวา ดังเช่นข้อสี่ ห้า หก และเจ็ดนั่นแหละ ง่ายๆ ไม่มีอะไร สำคัญคือให้ใจชัดในรูปของแต่ละท่าที่เปลี่ยนจริงๆ ให้ทำช้าๆ ไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรทั้งสิ้น ขณะกำลังเดิน ให้จิตรู้อยู่กับเท้าที่ก้าวอยู่เท่านั้น ในวงเล็บ พยายามทำบ่อยๆ วันละหลายๆครั้งที่มีเวลาว่าง ต้องทำทุกวัน อย่าขี้เกียจ ทำอย่างไรจึงจะให้จิตสงบ หนึ่ง ให้นั่งในท่าที่สบายที่สุด อย่าเกร็ง อย่ากดข่ม หากนั่งในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก จะทำให้จิตสงบเร็วขึ้น ในวงเล็บ เหมือนการเลือกพื้นดินที่พอดีก่อนปลูกพืช สอง วางใจให้เป็นกลางๆ ตัดความคิดทั้งเรื่องของอดีตและอนาคตออกไปให้หมดสิ้น หยุดความคิดคือไม่ส่งจิตไปข้างนอก ข้างหน้า ข้างหลัง ทิ้งให้หมด ทำใจให้ว่างๆ สบายๆ ในวงเล็บ เปรียบเสมือนการถอนหญ้า ขุดตอออกให้หมด ก่อนปลูก สาม ค่อยๆน้อมความรู้สึกตัวคือสติ ปลุกใจตัวเองให้รับรู้งานในปัจจุบันที่กำลังจะทำ คือให้รู้สึกตัวว่ากำลังจะทำภาวนา ในวงเล็บ นี่เปรียบเสมือนการพรวนดินก่อนปลูก คือปลุกใจให้ตื่นรับรู้การกระทำ คือให้รู้สึกตัวก่อนทำ นี่ก็สำคัญมากอีกอันหนึ่งของการปฏิบัติ ที่ควรจะทำเป็นขั้นตอนจึงจะได้ผลจริง สี่ ปลุกสติให้ตื่น ทำใจให้สดชื่นแจ่มใสสบายสบาย แช่มชื่นตื่นต่อการนั่งภาวนา ในวงเล็บ เหมือนการรดน้ำให้ชุ่มเย็นก่อนปลูกนั่นเอง ห้า ค่อยๆหลับตาลงหรือลืมตาก็ได้โดยการเหลือบสายตามองลงต่ำ น้อมเข้ามาดูในตัวเองคือ โอปนยิโก รู้ปัจจุบันของการกระทำ ในวงเล็บ คือการลงมือปลูกพืชแล้วจากนั้นค่อยๆน้อมความรู้สึกในรูปนั่งให้เกิดขึ้นในจิต เหมือนกับตัวเองกำลังนั่งอยู่หน้ากระจกเงา แล้วเห็นรูปนั่งของตนเช่นนั้นว่านั่งอยู่ในท่าไหนวางมือเท้าอย่างไร พร้อมทั้งกำหนดคำภาวนาช่วยอีกแรง ในวงเล็บเหมือนการใส่ปุ๋ยให้กับพืช การกำหนดจะช่วยดึงจิตให้มาตั้งมั่นอยู่กับกายในปัจจุบันเพื่อให้จิตอยู่กับปัจจุบันนั่นเองค่อยๆกำหนดว่า นั่งเป็นรูป รู้สึกเป็นนาม หรือนั่งหนอนั่งหนอ นั่งก็รู้นั่งก็รู้หรือจะกำหนดอะไรก็ได้ตามถนัดไปเรื่อยๆพร้อมทั้งให้น้อมความรู้สึกให้เกิดขึ้น ตามคำภาวนานั้นจนชัดคือเห็นเป็นรูปนั่งชัดในใจ ในวงเล็บ การน้อมให้เห็นทั้งรูปนั่งและความรู้สึกชัดในรูปนั่งนั้นเรียกว่ารูปกับนามสิ่งถูกรู้คือรูปกายเรียกว่ารูป ความรู้สึกที่เข้าไปรู้ต่อรูปนั้นเรียกว่านามคือ รู้ปัจจุบันในรูปนั่ง หก พอจิตชัดทั้งรูปและความรู้สึกตั้งมั่นจริงๆแล้ว น้อมจนเห็นชัดแล้วให้ค่อยๆย้ายความรู้สึกนั้นมาจับดูอยู่ที่จมูกอย่าเพิ่งกำหนดอะไร ค่อยๆเฝ้าสังเกตดูว่ามันเป็นอย่างไรในปัจจุบันที่รู้ ลมเข้าหรือออกค่อยๆเฝ้าดูจนเห็นชัดแล้วก็กำหนดตามธรรมชาติของลมที่มีอยู่ในร่างกาย เข้าก็รู้ออกก็รู้จนชัด กำหนดไปเรื่อยๆหรือจะกำหนดชื่อว่าเข้าพุทออกโทก็ได้ ให้กำหนดชัดตามมันจริงๆแต่รู้เบาๆเท่านั้นด้วยการตามรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น การกำหนดคำภาวนาจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ไม่จำกัดตามถนัด ตามจริตนิสัยของแต่ละบุคคลข้อสำคัญคือให้จิตรวมตั้งมั่นสงบ เท่านั้นเป็นถูกหมด เจ็ด พอจิตนิ่ง รู้ชัดในปัจจุบันนั้นจริงๆจะรู้สึกว่า จิตเริ่มสงบเย็นตั้งมั่นรวมเป็นหนึ่ง ไม่วิ่งไปในเรื่องของอดีตหรืออนาคตเลยมันสงบจริงๆมันจะชัดทั้งกายและใจนั่นคือสมาธิ เริ่มเกิดขึ้นแล้วคือจิตเริ่มรวมแล้วอาจจะเรียกอาการเช่นนี้ว่าสมถะก็ได้เพราะจิตนั้นตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันจริงๆเราจะรู้สึกว่าพอใจสงบ กายก็เบาสบายใจก็สบายไม่วุ่นวายรุ่มร้อนเลยให้พยายามรักษาประคับประคองความรู้สึกนี้รักษาไว้นานๆ แปด ให้พยายามเฝ้าสังเกตดูความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจว่ามันเป็นอย่างไรกายทุกข์ไหมใจทุกข์ไหมทำไมมันเป็นอย่างไรเพราะอะไร ปล่อยทุกๆอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน โดยมีเราเป็นเพียงผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเท่านั้น ในวงเล็บเหมือนกับการคอยถอนหญ้าและวัชพืชหรือแมลงที่มารบกวนการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูกไว้ อย่าดูรั้ง หรือผลักต้านในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามอดทนตามดูอาการของมันให้ได้ตลอดสายในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ที่รู้แล้วในที่สุด เราก็จะรู้เองทั้งหมดว่าอะไรเป็นอะไรทำไมเพราะเหตุใด โดยไม่ต้องมีใครมาพูดหรืออธิบายใดๆเพราะเป็นเรื่องปัจจัตตัง สาเหตุ การน้อมรูปร่างกายคือกายหยาบ เข้าช่วยก่อนเพราะมันสามารถจะเห็นชัดและจับได้ง่ายกว่ากันมาก เมื่อชัดรูปกายแล้วจิตเริ่มตั้งมั่นขึ้นแล้วการมาจับลมด้วยความรู้สึกคือนามธรรมก็จะมั่นคงและชัดเจน ได้ผลแน่นอนเสมอเพราะชัดมั่นคงเริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานแล้วนั่นเอง การกำหนดดูลมหายใจเลยทีเดียวมันเป็นเรื่องของนามธรรมคือความรู้สึกไม่มีตัวตนย่อมจับยากสำหรับผู้ที่ยังจับไม่เป็นยังใหม่อยู่จึงทำแล้วไม่ได้ผล ขณะที่จิตเริ่มสงบ กายและใจจะโปร่งเบาสบาย จุดนี้แหละที่ติดกันมากคือพอสบายก็หลงติดสุข ขาดสติกำหนดรู้ ไม่รู้สึกตัวมีแต่สบายสบายเพราะสติยังอ่อนอยู่จึงตามความไวของจิตไม่ทัน ในวงเล็บมิได้พิจารณาปัญญาจึงไม่เกิด หากสติสมบูรณ์ตั้งมั่นแล้วการกำหนดลมหายใจเลยย่อมพอดี เพราะมีกำลังเท่าทันกันแต่ ผู้ที่ยังมีสติน้อยอ่อนอยู่ควรจะใช้การน้อมรูปกายเข้าช่วยก่อนเพราะสามารถจับได้ง่ายเห็นชัดจนจิตมีกำลังเป็นหนึ่งเป็นสมาธิ แล้วการจับลมก็จะได้ผลในที่สุด การน้อมรูปกายด้วยจึงจะสมบูรณ์ ในหลักของสติปัฏฐานสี่จริงๆดังนั้นผู้ใหม่อยู่จึงอยากขอแนะว่าการเดินจงกรมคือการจับรูปกายนั้นมันจับง่ายได้ผลชัดมั่นคงและเร็วกว่า ควรทำให้มากๆได้ออกกำลังกายด้วยทำให้สุขภาพร่างกายโปร่งเบาและแข็งแรงดีการจับกายหยาบจับง่ายจับชัดกว่ากันมากจึงได้ผลดีเร็วกว่ากัน ให้พยายามเดินบ่อยๆเดินมากๆวิธีกำหนดสติภาวนาขณะนั่งอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลมากคือการกำหนดเสียงให้นั่ง จับเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันชัดอันไหนกำหนดรู้อันนั้นเฝ้าคอยจับแต่เสียงที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเช่น ได้ยินเสียงรถก็รู้แล้วเฝ้าสังเกตดูว่าจะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นให้รู้อีก พอเสียงนกเกิดขึ้นก็กำหนดว่าเสียงนกก็รู้เสียงนกก็รู้ขณะนั้น พอได้ยินเสียงคนพูดก็กำหนดว่าเสียงคนก็รู้เสียงคนก็รู้เสียงอะไรเกิดขึ้นพอรู้ก็กำหนดรู้เท่านั้นไปเรื่อยๆสบายๆคือกำหนดรู้ปัจจุบันของเสียงที่เกิดขึ้นให้ได้ยินชัดเสียงไหนก็จับเสียงนั้นแล้วปล่อยผ่านไปไม่สนใจให้ใจว่างๆ จดจ่อกับเสียงที่จะเกิดขึ้นให้ได้ยินอีกมีแต่รู้รู้รู้ในปัจจุบันจิตก็จะสงบตั้งมั่น ไม่สามารถจะวิ่งไปเรื่องอดีตหรืออนาคตได้เลย นานๆเข้าสมาธิก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติจริงๆพอสงบแล้วให้น้อมความรู้สึกมาจับดูลมหายใจด้วยเข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าพุทออกโธไปเรื่อยๆในที่สุดให้มันรู้สึกตัวทั่วด้วยเช่น พอลมพัดมาถูกตัวก็รู้สึกกำหนดว่า ลมเย็นก็รู้พอรู้สึกร้อนก็กำหนดว่าร้อนก็รู้สลับกันไปแล้วแต่ว่าขณะปัจจุบันนั้นมันจะรู้อะไรก็กำหนดอันนั้นเท่านั้นเองให้มันรู้ภายในกายในใจอย่าส่งออกนอก ผู้ใดเห็นทุกข์มากผู้นั้นคือผู้โชคดีในแดนธรรมการปฏิบัติธรรมะไม่จำเป็นต้องรู้ตำราอะไรให้มาก จงเฝ้าสังเกตดูทุกข์ที่เกิดขึ้น ทางกายและใจให้รู้จริงเท่านั้น เพราะ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็อยู่ในกายในใจของเราแล้ว วิธีฝึกให้เกิดสมาธิในการงาน หลักการกำหนดให้เกิดสมาธิในการงาน ในหน้าที่ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะทำอะไรหนึ่งก่อนทำ ก็กำหนดบอกตัวเองให้รู้ว่ากำลังจะทำอะไร รับรู้ปัจจุบันที่จะทำ สอง เมื่อรู้สึกตัวรับรู้แล้ว ก็ลงมือกระทำ พร้อมทั้งกำหนดจังหวะของการกระทำในแต่ละช่วงแต่ละช่วงให้ชัด ในพระไตรลักษณ์สุดแท้จะจับช่วงเอาเอง จะเป็นช่วงยาวหรือสั้นก็ได้ตามถนัดเช่น สาม กำลังหั่นผักและอื่นๆ ขณะยกมีดขึ้น ก็กำหนดว่าเกิดขึ้น กำลังกดมีดลงไป คือกำลังหั่น ก็กำหนดว่าตั้งอยู่ ท่องเบาๆ ในใจ หรือออกเสียงค่อยๆก็ได้ พอหั่นหมดครั้งหนึ่ง ก็ทำความรู้สึกว่าหมดการหั่นในครั้งหนึ่ง ให้กำหนดว่าหมดไป กำหนดในทุกช่วงมือที่หั่นนั่นแหละ สี่ การกำหนดหมายถึงการท่องเบาๆในใจ เป็นการทำงานของใจให้รับรู้ มือก็ทำงานตามปกตินั่นแหละ เป็นการทำงานของร่างกาย ให้ใจรู้ต่องานที่กำลังทำอยู่ คือปัจจุบันในการกระทำ ว่ามันหมดไปในแต่ละอย่างแต่ละอย่าง สบายๆ ทำบ่อยๆ ห้า ควรกำหนดให้ใจรู้ในงานที่ทำนั้นด้วยทุกครั้ง หากลืมตัวก็ไม่เป็นไร รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็กำหนดรู้ทันที ให้รู้บ่อยๆ เหมือนน้ำทีละหยด ค่อยๆหยดลงหม้อไหก็จะเต็มได้เช่นกัน หากมีเวลามากไม่รีบร้อน ก็ให้ทำช้าๆ การทำช้าๆ จะเห็นละเอียดกว่าการรีบทำ ให้กำหนดตามรู้ เบาๆ สบายๆ เท่านั้น หก หากงานที่ทำจำกัดเวลาต้องรีบทำ ก็กำหนดรู้การกระทำเช่น กำลังเดินอยู่ ก็กำหนดว่าเดินก็รู้ เดินก็รู้ เดินก็รู้ กำลังกินอยู่ ก็กำหนดว่ากินก็รู้ กินก็รู้ กินก็รู้ ตำน้ำพริกอยู่ ก็กำหนดว่าตำก็รู้ ตำก็รู้ ตำก็รู้ สั้นๆง่ายๆ ไม่มีอะไร รู้อะไรก็กำหนดตามรู้นั้นเท่านั้นเอง กินก็รู้ ตักก็รู้ เคี้ยวก็รู้ จับช้อนก็รู้ ยกขึ้นก็รู้ ปัจจุบันรู้อะไรก็กำหนดตามรู้นั้น หนาวก็รู้ เย็นก็รู้ ร้อนก็รู้ ดีใจก็รู้ เสียใจก็รู้ อึดอัดก็รู้ สบายก็รู้ ได้ยินก็รู้ พูดก็รู้ เขียนก็รู้ เห็นก็รู้ นั่งก็รู้ นอนก็รู้ รู้ขณะปัจจุบันว่ากำลังทำอะไร ก็กำหนดตามแค่นี้ไม่ยากเลย เจ็ด พอมีเวลาว่างก็น้อมนึกขึ้นมาพิจารณาว่าในแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นเกิดขึ้นเท่าใดก็ดับหมดเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียวมันอยู่ที่กาลเวลาจะช้าหรือเร็วของการดับในแต่ละอย่างเท่านั้น เราจะมีค่าเมื่อมีประโยชน์สำหรับเขา เราจะไร้ค่าเมื่อไร้ประโยชน์สำหรับเขา เราทำถูกกิเลสเขาเขาก็ว่าเราดี เราทำไม่ถูกกิเลสเขาเขาก็ว่าเราไม่ดี การคิดมีผลคือทุกข์ การพิจารณามีผลคือเกิดปัญญา